ขอจงสดับฟัง เรื่องราวอันน่าเศร้า ซึ่งกล่าวว่าเธอเป็นนักร้องสาว ผู้มีใจกระหายหาความยิ่งใหญ่ ที่ข้อเสนอได้รับการสนอง แต่พรนั้น กลับคือคำสาป ร่ำลือกันว่าเสียงของเธอยังคงอยู่ ร้องเพลงในยามราตรี หิวโหยชั่วกัลปาวสาน ได้ยินกันหรือไม่
เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง NPC Gaming Master นะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันในเกม Dead by Daylight ครับผม ผมเล่นเป็นผู้รอดชีวิตครับ เอาละครับ เจอกับฆาตกรตัวอะไรครับ เจอกับตัวอะไรครับ เสียงแบบนี้น่าจะเป็น The Nurse หรือเปล่าครับ ฆาตกร The Nurse นะครับจะมี skill พุ่งแบบรวดเร็วเลยครับ พุ่งและโจมตีได้ด้วยนะครับ อันตรายมากครับ เอาละเราจะปั่นไฟครับ แต่ฆาตกรก็ยังอยู่แถวนี้ครับ นี่ครับพุ่งไปแล้วครับ แบบนี้นะครับ เอาละใช้เทคนิคการแอบแบบเนียนๆครับ แล้วก็ไปปั่นไฟเลยครับ มาดูกันว่าในตานี้ครับ จะตื่นเต้นระทึกเร้าใจขนาดไหนครับ มาดูด้วยกันครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เครื่องนี้ก็รีบปั่นมาได้สัก 60% แล้วครับ เอาแล้ว ก็เปิดมาค่อนข้างจะดีหรือเปล่าครับ ถือว่าปั่นไว้ได้เร็วอยู่นะครับ เอาแล้ว แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ โดนแขวนแล้วครับ เครื่องระเบิดเสียก่อนครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ จะสำเร็จหรือไม่ครับไม่สำเร็จครับ โอ้ย เครื่องระเบิดซะก่อนครับ เอาแล้ว ปั่นไม่เสร็จแล้วครับ เครื่องแรกมีปัญหาหรือเปล่าครับ ไปแอบตรงนู้นเลยครับ ไปแอบตรงนี้เลยครับ มาแล้วครับ เอาแล้วครับ แอบหลังน้ำแข็งครับ แอบหลังก้อนน้ำแข็งครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ไปแล้ว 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 โอเคครับ เราจะกลับไปปั่นต่อนะครับ <laughs> ใช้วิชาการย่องย่องครับ ย่อย่อย่องย่องแบบนี้ครับ ทำให้ไม่ทิ้งร่องรอยนะครับ เวลาเราวิ่งมันจะทิ้งรอยสีแดงๆ ไว้ ตามทางที่เราวิ่งนะครับ ฆาตกรจะสามารถรู้ได้นะครับว่า เราวิ่งไปทางไหนนะครับ เพราะนั้นเราต้องย่อๆเลยครับ เพื่อไม่ให้ฆาตกรรู้ครับ เอาแล้วไปหาปั่นต่อเลยครับ เครื่องข้างบนครับ เรากำลังจะไปปั่นนะครับ เสร็จไปเพียง1เครื่องเท่านั้นครับ โอ้โห ตอนแรกเหมือนจะเร็วนะครับ กลับกลายเป็นว่าแม่ ก็ไม่เร็วสักเท่าไหร่ครับ อ้าวล่วงไปอีกแล้วครับ โอ้โห คนนี้ครับ โดนแขวนเป็นรอบที่2หรือไม่ครับ ในจังหวะนี้เราก็ต้องรีบปั่นครับ ไม่มีใครปั่นไฟครับตอนนี้ครับ มีเราคนเดียวครับที่ปั่นไฟครับ เขาก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาไปช่วยกันนะครับ ให้เขาไปฮิวไปช่วยกันเลยครับ เราก็จะรับหน้าที่ปั่นไฟนะครับ มาแล้วผีมาโซนแล้วครับ เอาแล้วเราต้องนี่ครับ ย่อๆแบบนี้ครับ มาแล้ว มาแล้วเอ้ย เอาแล้วย่อๆแบบนี้ครับ อย่าเพิ่งวิ่งครับ เข้าตู้เลยครับ แอบในตู้ไว้ก่อนครับ ไม่รู้ฆาตกรตามมาหรือไม่ครับ ตามมาไหมครับ จะตามมาไหมครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปปั่นต่อครับ นี่ครับ ใช้วิชาการ <laughs> ย่อแอบผีครับ ผีไม่รู้ครับว่าเราไปทางไหนครับ เพราะมันจะไม่ทิ้งร่องรอยนะครับ เอาแล้วรีบปั่นเลยครับ โอ้โห มีใครปั่นไฟเลยครับ มีเพียงเราเท่านั้นครับที่ปั่นไฟครับ เอาแล้วมาอีกแล้วหรือเปล่าครับ เอาแล้วคนนี้น่าจะตายนะครับ โดนแขวนเป็นรอบที่3เรียบร้อยเลยครับ อย่าลืมว่าการจะออกจากที่นี่ได้ มันต้องปั่นไฟนะครับ โอ้โห มันถ้าไม่มีใครปั่นนี่เกิดปัญหาแน่นอนครับ อย่าคิดว่าวิ่งไปช่วยกัน ทั้งหมดแล้วเราจะออกไปได้นะครับ พากันวิ่งไปช่วยเพื่อน ก็ไม่สามารถจะออกจากสถานที่นี้ได้นะครับ ต้องปั่นไฟนะครับ เราต้องตั้งเป้าหมายให้ดีครับ นี่แหละครับ พอมัน ผมเห็นผู้รอดชีวิตส่วนมากเลยนะครับ ไม่ปั่นไฟนะครับ จะวิ่งไปช่วยกันแห่กันไปช่วยกัน หลายๆคนนะครับ ซึ่งสุดท้ายมันก็ช่วยได้แค่คนเดียวนะ ถึงจะไปกัน <laughs> 3 คนแล้วก็มีแค่คนเดียวนะครับ ที่เป็นคนช่วยนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไปกันเยอะๆนะครับ ปั่นไฟอย่างเดียวเลยครับ เกมนี้ออกได้คือการปั่นไฟครับ ไม่ปั่นไฟออกจาก ไม่สามารถจะจบเกมนี้ได้ครับ ไม่สามารถจะเอาชนะเกมนี้ได้นะครับ ต้องปั่นไฟนะครับ นี่ครับ หรือไม่ก็ อีกวิธีทางอีกวิธีเดียวครับ มีทางเดียวก็คือ เป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายนะครับ ไม่ต้องปั่นไฟก็ได้ครับ <laughs> แต่ อยู่ให้เหลือเป็นคนสุดท้ายครับ แล้วก็ หนีลงท่อครับ โดดลงท่อเป็นคนสุดท้ายครับ ซึ่ง ถ้าจะทำแบบนั้นเนี่ย โอ้โห มันค่อนข้างยากนะ การจะชีวิตรอด คนสุดท้ายและโดดลงท่อเนี่ย เพราะว่าเงื่อนไขมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หนึ่งก็ต้องมีส่วนร่วมในเกมด้วยนะ จะอยู่เฉยๆเพื่อโดดลงท่ออย่างเดียวก็ไม่ได้นะ อยู่เฉยๆเนี่ยอีกามาหาคุณแน่นอนครับ อีกามาบินวนหาคุณแน่นอนครับ พออีกามาหาคุณแล้วฆาตกรจะรู้ตำแหน่งเรานะครับ นั้นอยู่เฉยๆเพื่อรอออกเป็นไปไม่ได้เลยครับ ก็ต้องทำภารกิจด้วยครับ วิ่งช่วยเพื่อนหรือปั่นไฟแล้วครับ อย่างนี้นะครับ เอาละครับ เราก็จะไปช่วยนะครับ เพราะว่า เหลือแค่3คน อีกคนนึงโดนวิ่งไล่อยู่นะครับ ผีวิ่งไล่อยู่นะครับ มันก็ต้องเป็นผมที่จะต้อง มาปั่นไฟนะครับ เอ้ยวิ่งมาช่วย <laughs> ทิ้งเครื่องปั่นไฟแล้ววิ่งมาช่วยนะครับ เอาละวิ่งไปปั่นต่อเลยครับ นี่ครับคือจังหวะแบบนี้นะครับ ต้อง รีบช่วยกันปั่นไฟแล้วครับ เพราะว่า อีกคนนึงก็นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำล่วงไปอีกแล้วครับ ก็ ผมจะปั่นไฟเครื่องนี้แล้วครับ และให้คนหนึ่งเขาไปช่วยแทนนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาจะไม่ค่อยปั่นไฟครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวให้เขาไปช่วยเลยแล้วกันนะครับ เราก็จะปั่นนะครับ โอเคครับ เรามันสายปั่นไฟอยู่แล้วครับ เอาแล้วครับ เราจะปั่น ให้คนหนึ่งไปช่วยนะครับ เขาจะไปช่วยหรือไม่ครับ ถ้าเขาไม่ไปเดี๋ยวเราจะไปนะครับ โอเคครับ ก็ให้หน้าที่ช่วยเพื่อนก็เป็นหน้าที่คนหนึ่งไปครับ เราก็ทำหน้าที่ปั่นไฟครับ มันจะทิ้งเครื่องปั่นไฟไม่ได้ครับ ไม่งั้นออกไม่ได้แน่นอนครับ ออกไม่ได้แน่นอนครับ เอาแล้ว ยิ่งสูญเสียเวลาในการ ไม่ปั่นไฟไปมากเท่าไหร่ครับ เหมือนอายุไขก็จะสั้นลงเรื่อยๆนะครับ <laughs> เหมือนก็จะโดนแขวนไปทีละคนทีละคนนะครับ ถ้าเครื่องปั่นไฟไม่เสร็จ เครื่องปั่นไฟยิ่งเสร็จช้าเท่าไหร่ครับ คนก็จะทยอยโดนแขวนกันไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายก็จะไม่มีใครได้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรีบปั่นนะครับ แล้วยิงเอานะครับ เราโดดมันหลุมนี้ครับ แอบผีแล้วครับ ใช้ เรียกว่า ใช้ความใจนิ่งในการค่อยๆย่อลงหลุมไปนะครับ <laughs> โดดลงมาชั้นล่าง ไม่วิ่งแล้ว แต่ผีก็พยายามหาหรือเปล่า ผีก็พยายามวิ่งหานะครับ ก็ต้องนิ่งๆไว้ก่อนครับ โอเคครับ แล้วก็ไปปั่นต่อครับ นี่ครับ ใช้ความ ใจนิ่งครับ ค่อยๆย่องมา แอบข้างล่างครับ นี่แหละ อันนี้ปั่นให้เสร็จเลยครับ โอ้โห อีกคนนึงเขาไม่ได้โดนไล่นะครับ อีกคนนึงเขาไม่ได้โดนไล่เขาแทนที่จะหาเครื่องปั่นไฟนะครับ เพราะว่าอีกคนนึงเขาโดนไล่อยู่ใช่ไหม มันก็จะเหลือว่างอยู่2คนนะครับ แต่เขาก็ไม่ปั่นไฟอยู่ครับ อยู่ดีนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็จะปั่นไปครับ เอาละครับ แล้วก็ไปหาเครื่องนี้เลยครับ เอาละครับ ปั่นไฟเครื่องนี้เลยครับ ไอ้แค่2เครื่องครับ โอ้โห ตอนนี้ผมปั่นไฟไปเยอะมากครับ ศึกปั่นคนเดียวน่าจะ เกือบ3เครื่องเลยครับ ปั่นคนเดียวนะครับ เอาละครับ ถ้าเครื่องเราเสร็จเลยเครื่องนึงเขาน่าจะปั่นมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ คือเครื่องนึงเขานั่งปั่นอยู่นะครับ ปั่นมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ถ้าเครื่องผมเสร็จ เครื่องเขาเสร็จนี่โอเคครับ เราออกกันได้ครับ มาดูกันว่า ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ยิ่งเครื่องปั่นไฟเหลือน้อยเท่าไหร่ครับ ผีก็จะโซนได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่คือความยากนะครับ พอเขาโซนได้ง่ายปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่เปิดโอกาสให้เราได้ปั่นแบบสบายใจนะครับ เพราะว่าจะวิ่งไปวิ่งมาได้ง่ายนะครับ เพราะเครื่องมันเหลือน้อยนะครับ เอาละครับ ต้องใช้เทคนิคการแอบให้ดีแล้วครับ อย่าให้ผีเจอตัวครับ ปั่นแบบไม่ทิ้งร่องรอยครับ ไม่ให้ผีรู้ว่ามีคนปั่นไฟครับ <laughs> มาแล้วครับ พูดถึงก็มาแล้วครับ พูดถึงก็มาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว แอบหลังก้อน น้ำแข็งแล้วครับ หวดไปแล้ว โอ้ย เอาแล้ว เขาน่าจะล่อไปไกลๆนะครับ เนี่ยครับ คือถ้าเขาไม่ล่อไปไกลๆเนี่ย เราก็ปั่นไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับ คือเวลาโดนผีวิ่งไล่ต้องไปให้ไกลจากเครื่องปั่นไฟนะครับ ไม่งั้น ก็เหมือนกับว่า ล่อฟรีครับ ให้นี่ครับ ให้ผี ล่อให้ผีตีฟรีๆครับ โดยที่เครื่องปั่นไฟจะไม่ถูกปั่นนะครับ เพราะนั้นอยากจะล่อแบบมีประโยชน์ด้วยนะครับ เรียกจุกแบบมีประโยชน์ต้องจุกให้ไกลเครื่องปั่นไฟนะครับ เอาละครับ โดนแขวนไปแล้วครับ เหลือเครื่องเดียวครับ เครื่องนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ขอเวลาอีกนิดเดียวครับ เดี๋ยวให้คนนึงไปช่วยนะครับ ขออีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้โห ไม่สำเร็จ โอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นั่งแอบ นั่งแอบ มาทางไหน มาทางไหน มาข้างหลังโถ่เอ้ย นึกว่ามาข้างหน้า เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว งานงอก งานงอกแล้วครับ งานงอก เอาติด งานงอก ล็อกหลบ วับ อื้อหือ หลบไม่สำเร็จ โดนแล้วครับ เอาแล้วครับโดนแล้วครับ เสร็จไหมครับ โดนแขวนแล้วครับ อุ้ยเครื่องนั้นจะเสร็จอยู่แล้วครับ เครื่องสุดท้ายครับโอ้โหโดนแขวนเลยครับ เอาเลยครับโดนแขวนรอบแรกครับ จะมีใครมาช่วยไหมครับ แต่อยากให้เขาไปปั่นไฟก่อนนะเครื่องที่ใกล้จะเสร็จอะแล้วค่อยมาช่วยก็ได้นะครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว มีใครมาช่วยไหมครับจะมีใครมาช่วยครับกำลังมาครับ กำลังจะมาช่วยครับแต่ผีเหมือนจะเฝ้าด้วยนะครับผีก็อยู่แถวนี้แล้วเอาแล้วครับช่วยยากแล้วทีนี้ ช่วยยากแล้วครับจังหวะนี้คนนึงก็ต้องปั่นไฟเลยครับ อีกคนนึงต้องรีบปั่นไฟครับจังหวะนี้ครับถ้าผีเฝ้าต้องปั่นไฟเลยครับ ผีเฝ้าต้องรีบปั่นไฟเลยครับ มายืน จ้องกันไม่มีประโยชน์นะครับ ผีเฝ้าแบบนี้ต้องปั่นไฟครับ โอเคครับคนนั้นล่อผีไปทางนู้นครับคนนี้วิ่งมาช่วยครับโอเคครับ ไอเราก็ แหมเครื่องปั่นไฟนิดเดียวนะครับ มาแอบตรงนี้ก่อนนะครับมาฮิวตรงนี้ครับ จะรีบไปปั่นในเครื่องนั้นครับเพราะว่า ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เอาแล้วครับรีบเลยครับรีบเลยครับจะเสร็จแล้วครับ อุ้ยแต่โอ้โหล่อผีมาแถวนี้ นี่แหละปัญหา ต้องล่อผีไปไกลๆเครื่องปั่นไฟนะครับ นี่แหละครับเนี่ยถ้ากับว่า ถ้าเขาเนี่ยวนเวียนอยู่เครื่องปั่นเนี่ยมันก็จะไม่ถูกนั่นไงมันก็จะกลายเป็นว่า จุกฟรีและตายฟรีนะครับโดยที่เครื่องปั่นไฟไม่ถูกปั่นเนี่ยครับ คือเขาต้องไปให้ไกลเครื่องปั่นไฟเลยครับตายครับคนนี้ครับ แขวนรอบที่3เรียบร้อยครับเราก็จะจดจดจ้องจ้องจะไปปั่นนะครับมันผีจะวนหานะครับผีจะวนหาว่ามี ผู้รอดชีวิตอยู่แถวนี้หรือไม่ครับ เอาละอ้าวดิ้นหลุดมาได้ครับเอาแล้วครับเอาละไปให้ไกลครับไปให้ไกลเลยครับไปให้ไกลเลยครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยพุ่งมาเอ้ามองไม่เห็นโอ้ยเกือบแล้วครับ เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วผีมองไม่เห็นเฉยเลยครับช็อตปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกแล้วครับโอ้ยเครื่องปั่นไฟเหลือครึ่งหนึ่งเลยครับโอ้โหลดมาเยอะเลยครับ แหมเมื่อกี้นี้เหลือน่าจะเหลือแค่ 5% เท่านั้นนะครับจะเต็มนะครับ นี่ลดลงมาครึ่งเลยครับ ต้องรีบปั่นผีมาอีกแล้วครับโอ้ยไปไกลๆครับไปไกลๆครับล่อไปไกลๆครับ ล่อผีไปไกลๆครับเอาแล้วเราจะปั่นเครื่องนี้ให้จบแล้วอ้าวล่วงไปอีกแล้วครับโอ้ยนี่แหละครับ นี่แหละครับโอ้โหเดี๋ยวให้คนนึงไปช่วยครับจะเอาเครื่องนี้ให้จบเลยครับ เอาแล้วเอาแล้วแต่ผีก็มาใกล้ขึ้นทุกทีครับมาใกล้ขึ้นทุกทีครับ อุ้ยมาใกล้ทุกทีครับ ต้องแอบก่อนครับ แขวนไว้ตรงไหนครับแขวนไว้ตรงนู้นครับ เอาแล้วผีจะมาโซนเครื่องนี้ไหมครับ ผีจะมาโซนเครื่องนี้ไหมครับ เขาต้องมาโซนอยู่แล้วครับเพราะว่า เครื่องนี้มันใกล้จะเสร็จแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเอ้ยดีนะมาแอบก้อนนี้มาแอบก้อนนี้ แอบก้อนไกลๆเลยครับอยู่ใกล้อันตรายครับเอาแล้วจะไปปั่นครับเดี๋ยวรีบไปปั่นเลยครับ ให้คนนึงไปช่วยครับ ให้คนนึงไปช่วยเพราะว่าคนนี้เขาไม่แตะเครื่องปั่นไฟเลยอะ <laughs> ตอนนั้นคนที่จะปั่นก็มีแค่เราเลยครับนี่ครับไอ้คนหนึ่งไปช่วยเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอาโถล่อมาทางนี้อีกแล้วเอาอีกแล้วล่อมาทางนี้อีกแล้วเอาโดนเอ้ยเอาโดนโดนเอาเอ้ย <laughs> ยังไงวะเนี่ย เอ้ยยังไงวะเนี่ยเอ้ยโอ้โหต้องไปช่วยแล้วมั้ง โอ้ยแต่ว่าวนวิ่งวนอยู่ตรงนี้แหละครับคนนี้ครับ โอ้ยวิ่งวนอยู่แดดหนึ่งเนี่ยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแบบนี้นะครับ คือเขาจะล่อไปไกลๆก็ไม่ไปไกลๆนะผมจะได้ไปช่วยคนนั้นได้นะครับเขาก็ยังล่อวนอยู่กับตะขอนะครับล่อวนอยู่กับเครื่องปั่นไฟแบบนี้ครับ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ ถ้าเขาล่อวนอยู่อย่างเงี้ยครับเครื่องปั่นไฟก็จะแทนที่จะเสร็จเร็วก็ไม่เสร็จอีกครับแทนที่จะช่วยเพื่อนได้ก็ช่วยไม่ได้อีกแล้วครับนี่แหละครับ โอ้โห เขาเรียกไม่เป็นมวยนะครับแบบนี้ <laughs> ไม่เป็นมวยครับเหมือนจะดีแต่มันไม่ดีครับมันล่อใกล้เครื่องปั่นไฟใกล้ตะขอแบบนี้ครับทำให้คนอื่นว่าไปช่วยไม่ได้ครับปั่นไฟไม่ได้นะครับ นี่ครับผมจะไปเปิดประตูแล้วครับ ผมจะไปเปิดประตูแล้วครับแต่รอเขาก็จะเฝ้าอยู่นะครับนี่ครับเขายังมองเฝ้าอยู่ครับว่า เราจะมาแล้ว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  เอาแล้วโอ้ยแต่โอ้โหแต่ช็อตเมื่อกี้ครับ แอบข้างตู้ครับแบบโอ้โหแบบไฟผีอะรอยสีแดงผีอะส่องใส่ตัวผมเลยนะ แต่เขามองไม่เห็นครับโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับเอาแล้วแอบตู้นะครับ ผมเปิดประตูผมยังไม่เปิดจนขึ้นไฟสีแดงนะครับนี่ครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาโซนแล้ว รอบแรกผมจะเปิดประตูอยู่สองรอบนะครับรอบแรกผมจะเปิดมาสักหน่อยนึงก่อนนะครับรอบสองนี่ก็จะเปิดให้ขึ้นไฟแดงไปเลยครับนี่ครับ เปิดให้สุดไปเลยครับ เพราะว่า รอบแรกเนี่ยถ้าเราเปิดจนขึ้นไฟแดงเนี่ยผีหาเราแน่นอนผีจะรู้ทันทีว่าเราอยู่ประตูนี้นะครับ ผมก็จะเปิดมาได้สักหน่อยก่อนไม่ให้ขึ้นไฟสีแดงนะครับผีก็จะสับสนว่าเราเนี่ยอยู่ประตูไหนครับนี่แบบนี้เลยครับ ทำใจเย็นนะเปิดไฟสำเร็จแล้วครับมาแล้วเอาหวดแล้วครับโอ้โห เทคนิคล้วนๆแล้วครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ถ้าเพื่อนๆชอบให้ทำคลิปสนุกตื่นเต้นแบบนี้ออกมาอีกขอบคุณมากครับผม